คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาชี้นำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคย เจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ต้องมาลุ้นกันอีกแล้ว เหมือนเพิ่งผ่านการลุ้นไปยังไม่ทันไรนะคะ หายใจก็ยังไม่ทันทั่วท้อง เรามาลุ้นกันต่อเลยนะคะสำหรับงวดที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 แอดก็ได้นำข้อมูลเด็ดๆ ที่ไปพบเจอมานำมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย ก็มีหลายคนนะคะ ถามแอดเข้ามาว่าคนบ้านค่ายมาหรือยัง รอคนบ้านค่ายค่ะแอด ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ได้ไปเจอข้อมูลมา ก็รีบนำมาฝากท่านผู้ฟังเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สมุดมาปากกาพร้อม เรามาเริ่มต้นกันกับข้อมูลชุดแรกนะคะ ที่แอดได้นำมาฝากกัน ซึ่งก็คือคนบ้านค่ายนะคะ ที่ทุกคนรอกันมานานสำหรับข้อมูลนะคะ ชุดเลขเด็ดของคนบ้านค่ายวันนี้ ให้มา 3 ตัวก็จะมี 430 431 432 436 437 438 450 451 452 456 457 458 ซึ่งตัวเด่นนะคะก็จะมี 930 931 932 936 937 938 950 951 952 956 957 แล้วก็ 958 ซึ่งเป็นที่น่าสนใจมากนะคะ ซึ่ง 3 ตัวของคนบ้านค่ายไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะของน้องอาพารวยนะคะ ซึ่งก็คือ 436 นั่นเอง 3 ตัวเน้นๆเลยนะคะ เรามาลุ้นกันต่อในงวดนี้นะคะว่าคนบ้านค่ายจะเข้าต่อไหม เพราะว่าคนบ้านค่ายทำผลงานเข้าถึง 13 งวดติดไม่เคยพลาดนะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามากในงวดนี้นะคะ บางคนก็ถามหากันเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับคนบ้านค่ายนะคะสำหรับคู่โต๊ดนะคะของคนบ้านค่ายให้มามี 43 45 93 แล้วก็ 95 ซึ่งก็ให้เน้นย้ำไปที่ 443 334 445 554 973 399 955 แล้วก็ 599 นั่นเองนะคะ ในส่วนของแอด1นะคะ ก็ให้มา 3 ตัวเหมือนกันก็จะมี 082 482 582 682 782 ส่วนน้องอาพารวยนะคะ ก็จะมีชุดเลขเด่นนะคะ 3 7 3 7 4 7 5 ส่วนเลขรองนะคะ ก็จะมี 36 35 34 ส่วน 3 ตัวก็จะมี 436 973 แล้วก็ 635 ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับปากกาแดงนำโชค ซึ่งก็ฟันเน้นๆไปที่ 89 แล้วก็ 87 แล้วก็ให้เน้นย้ำไปที่ 86 85 79 ให้กันไปที่ 84 80 90 61 91 แล้วก็ 76 ส่วน 3 ตัวนะคะของปากกาแดงนำโชคก็ให้มา 704 876 975 489 086 974 447 แล้วก็ 449 ในส่วนของเลขธูปนะคะของพ่อพารวย ก็ให้เน้นย้ำนะคะไปที่มีเลข 1 เลข 0 แล้วก็เลข 4 ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อาจจะเป็น 104 410 หรือ 4 หรือ 140 ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดหมีนะคะ ซึ่งแอดหมีก็ให้มา 20 21 22 29 43 ซึ่ง 43 นะคะของแอดหมีก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะของคนบ้านค่าย 43 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 3 ตัวของแอดหมีก็จะมี 920 521 943 ในส่วนของแอดบรรจงก็บอกว่าวิ่ง 1 วิ่งบน 1 ล่าง 3 นะคะ วิ่งบนก็จะมี 861 81 61 21 ส่วนวิ่งล่าง 3 ก็จะมี 35 37 แล้วก็ 39 นะคะ ในส่วนของแอดลุงนินนะคะ ซึ่งสถิติของแอดลุงงวดที่แล้วนะคะ งวดที่ 16 สิงหาคมก็เข้า 5005 งวดที่ 1 กันยายนก็เข้า 7557 นะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะให้มาเลข 9 กับเลข 3 นะคะ ให้เน้นย้ำไปที่ 39 ว่างั้นนะคะ ของแอดลุงนิน ในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้มาเน้นๆเลย 935 2 ตัวก็คือ 35 นั่นเองนะคะ ส่วนลุงเบนซ์นะคะก็ให้มา 785 2 ตัวก็จะมี 85 93 54 82 ซึ่ง 3 ตัวก็จะมี 563 แล้วก็ 558 ในส่วนของหนุ่มตาคีนะคะ ก็ให้มา 137 313 353 373 393 173 317 371 713 แล้วก็ 731 นั่นเองนะคะ ส่วนชุดรองของหนุ่มตาคีนั้นก็ให้มา 372 543 แล้วก็ 893 ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดทิปนะคะ ก็ให้มา 3 ตัวมี 285 225 2 ตัวนั้นก็จะมี 85 25 28 22 แล้วก็ 35 นะคะ ซึ่งแอดทิปก็ให้เน้นย้ำไปที่ 25 ในส่วนของย่ออินเตอร์นะคะ ก็บอกว่าวิ่ง 8 ซึ่งก็ให้มามี 772 782 72 78 82 ให้วิ่งล่างไปที่ 2 กับ 7 นะคะ วิ่ง 7 ก็คือ 27 37 47 ให้เบิ้ลไปที่ 77 นะคะ ส่วนฟันบน 3 ตัวเน้นๆ ก็จะมี 782 ล่าง 82 แล้วก็ 47 นั่นเองนะคะ ส่วนแอดพ่อสายนะคะ ก็ให้มา 076 76 แล้วก็ 78 นั่นเองนะคะ ในส่วนของแอดมุกนะคะ งวดที่ 16 สิงหาคมก็เข้า 32 แล้วก็ 1 กันยายนนะคะ ที่ผ่านมาก็เข้า 79 ซึ่งงวดนี้นะคะแอดมุกก็ให้มา 12 13 17 19 61 62 63 แล้วก็ 67 นั่นเองนะคะ ค่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดหนุ่มซึ่งก็ให้มา 71 76 78 70 77 75 73 72 ส่วน 3 ตัวนะคะของแอดหนุ่มก็คือ 713 721 153 976 185 678 701 แล้วก็ 853 ในส่วนของ 77 นะคะของแอดหนุ่มก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะ 77 ของแอดรัฐนะคะ ซึ่งแอดรัฐก็ให้มามี 78 87 76 67 แล้วก็ 77 นะคะ ซึ่งมาดูกันอีกนะคะ ก็จะมีย้ออินเตอร์ ซึ่งก็ให้มาเบิ้ล 77 เหมือนกันนะคะ ซึ่ง 77 นั้นก็ไปตรงกันกับห้วยขาแข้งนะคะ ซึ่งก็ให้มา 66 67 77 เช่นกันนะคะ ซึ่งสรุปตัวเบิ้ล 77 นี้นะคะ ให้ตรงกันมาถึง 4 สำนักเลยนะคะ ที่แอดไปเจอมา ก็จะมีห้วยขาแข้ง แอดหนุ่ม แอดรัฐนะคะ แล้วก็ยออินเตอร์นะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับมิสเตอร์บอลนะคะ ซึ่งก็ให้มา 3 ตัว มี 467 647 412 417 ซึ่ง 2 ตัวนะคะของมิสเตอร์บอลก็จะมี 67 47 12 แล้วก็ 17 นั่นเองนะคะ แล้วก็ล่างให้มา 35 85 87 94 04 แล้วก็ 14 นะคะ แล้วก็ของหนุ่มเหนือนะคะ ซึ่งก็ให้มา 319 19 13 แล้วก็ 27 นะคะ ในส่วนของแอดกัปตันนะคะ ก็ให้มา 3 ตัวมี 473 472 673 แล้วก็ 672 นะคะ ส่วน 2 ตัวของแอดกัปตันก็จะมี 52 54 แล้วก็ 58 ซึ่ง 58 ก็ไปตรงกันกับเลขกลับนะคะ 8558 ของมิสเตอร์บอลนั่นเองนะคะ ในส่วนของแอดวานนะคะ ซึ่งก็ให้มามี 32 37 39 43 46 48 72 73 แล้วก็ 78 นะคะ ส่วนแอดสุพรรณนะคะ ก็มีวิ่ง 7 มี 78 79 70 แล้วก็ 71 ส่วนคนรวยโชคนะคะ ก็บนบอกว่าให้เน้นย้ำไปที่ 3 แล้วก็ 6 มี 31 37 61 67 ซึ่ง 3 ตัวก็จะมี 931 237 067 ล่างก็ให้เน้นไปที่เลข 4 แล้วก็เลข 7 นะคะ มี 43 46 73 แล้วก็ 76 ซึ่งเราก็มาลุ้นกันต่อในงวดนี้นะคะแอดสำหรับข้อมูลนะคะที่แอดได้นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูล ขอบคุณที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกันนะคะ หากผิดพลาดประการใด แอดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย สุดท้ายนะคะ ฝากกดกระดิ่งกิ้งกลางเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แอดก็ขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ